สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้เราก็อยู่ที่ภูเก็ต วันนี้เราจะไปแหลมพรหมเทพกันนะครับ ก็ตอนนี้ เวลาสี่โมงยี่สิบเจ็ดนาที ก็ใกล้จะถึงแล้วประมาณอีกสิบกว่าโล ประมาณสิบสองโล ตอนนี้ก็คือแบบรถติดมาก ตอนประมาณสี่โมงครึ่งนะ รถเยอะมาก อืมดูดิทุกคน โอ้ตรงนี้โดนกันกระหน่ำเลยนะ เกือบไปแล้วเมื่อกี้ ดีนะใส่หมวกกันน็อก เดี๋ยวแยกหน้านี่เราเลี้ยวขวานะครับ ถ้าตรงไปจะเป็นทางไปหาดราไวย์ ก็ไม่รู้ทางเหมือนกันเลยอ่านตามป้าย ถนนหมายเลขสี่ศูนย์สามศูนย์ ซ้ายก็ได้ ตรงนี้เบี่ยงขวานะครับทุกคน ผมว่ามันไม่ใช่แหลมพรหมเทพแล้ว เป็นหาดอะไรเนี่ย โอ้ น้ำใสมาก มีเรือด้วย โอ้ น้ำใสมาก ใช่ไหมเนี่ย โอ้ น้ำใสมาก มอไซค์ให้เช่า ร้อยห้าสิบ ที่ไหนแบกกระทิง โอ้ทุกคนดูด้านหน้าเราดิ โอ้ สวยมาก นี่ไง จอดไหนดี ขึ้นได้ไม่ได้สูงด้วย โอเค โอ้ โอ้ น่าจะไปทางนี้นะทุกคน ถ้าดูจากใน TikTok โอเค บ้านกระทิง รถเราจอดตรงนี้นะครับทุกคน เดี๋ยวเราจะเดินไป ด้านบน ตรงนี้ก็จะเป็นหาด นะ แต่เราไม่ได้ไปตรงนี้ เดี๋ยวเดินไปไม่รู้กี่กิโล โอ้ย ตรงนี้ บ้านกระทิง Jungle Beach Resort เป็นรีสอร์ทนะครับ เมื่อกี้พี่รปภเขาบอกว่าเลี้ยวซ้ายตรงรถยนต์ น่าจะช่องนี้หรือเปล่า โอ้ยเหนื่อย นี่ไง เห็นไหมเห็นไหมเนี่ย ไหนดูดิทางเป็นไง น่ากลัวอยู่ทุกคน ช่องแคบมะละกา โอ้ มันดูลำบากลำบาก ขับรถมาก็ลำบากอยู่แล้วทาง ทางมาก็ลำบากอีก แหลมกระทิงทางนี้ไหมพี่
ใช่ครับพี่เดินเดินพี่เห็นเจรถบ้างไหม
ไม่เจอเลยครับ
แรมกระทิงลงลงทางนี้แล้วก็เลี้ยวขวาเลยพี่
แจแจตกครับ โอเคขอบคุณครับ แจตกครับพี่
ใช่ครับ
อ๋อ อู้ ทางนี้ เดี๋ยวตัดภาพเลยดีกว่า นี่ทุกคน เดินมาแป๊บเดียว ถึงหน้าหาดแล้ว นั่นไงแหลมกระทิงไปทางนั้น จะไปดีไหมเนี่ย มาแล้วก็ต้องไป Let's go Let's go เดี๋ยวตามพี่คนนั้นไป นู้น อันตรายเหมือนกันทุกคนดูรองเท้าผมใส่มา โอ้ ฟู แล้วตอนมืดจะกลับยังไงเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอเค เดี๋ยวผมขอเดินแป๊บนึงทุกคน เดี๋ยวถ่ายวิวสวยๆให้ดู โอเคครับทุกคน เดินมาได้สักพักนะ วิวดีมาก โอ้ถ้าแดดออกจะขนาดไหน โอ้ เดี๋ยวผมให้ดูเดี๋ยวผมให้ดู นี่ไงหน้าผา ทุ่งหญ้าสวนน่ะ ทางไหนเนี่ย โอ้เราลืมลืมเอาน้ำในรถมา กะเตรียมมากินเมื่อกี้ สวยมาก ดิ เหนื่อย เดี๋ยวเราต้องรีบกลับนะครับก่อนมืด ไม่งั้นอันตราย นี่นี่นี่ เดี๋ยวพ้นเนินนี้ไปน่าจะ ว้าวแน่ เดี๋ยวดิ วู้ วู้ สุดยอด อู้ดูพี่สองคนนั้นชิลมาก อ๋อ แล้วเขาไปนั่งตรงไหนกันที่ ที่ถ่ายรูป โอ้ มีสองทาง ทางนี้ดีกว่า น่าจะเอากล้องติดอกมานะ อันนี้ผมจับโทรศัพท์ ไม่ถนัดเท่าไหร่ สวยมาก ตรงนู้นก็เป็นหาดนะครับแล้วก็มีเรือ เดี๋ยว ดูทุกคนดูผมปีน อันตรายมากอะตรงนี้ โอ้ย เอาไงเดี๋ยวเนี่ย อึ๊บ โอ้ยรอดแล้วกู โอ้ โห อย่าบอกนะว่าเขาไปดูวิวกันหลัง หลังเขาลูกนั้น สวยเลย จะรอดไหมเนี่ยถ้าไปหลังเขาลูกนั้น ใส่ขาสั้นมาด้วย กลัวร้อนไง ไม่มีใครตามมาเลย โอเค โอเค หญ้าสวยมากทุกคน ดูดิ
Прикол в том, что единственный прикол не в том, чтобы замолчать, а в том, чтобы не рассказывать то, чего ты не знаешь.
โอ้
Для того, для того, чтобы не вводить в заблуждение ни себя, ни других. И в момент, когда ты не знаешь, сказать «я не знаю». Это, это так, так и
ตรงนี้ไว้ดีมาก ดูสนามหญ้าอุ๊บ โอ้ถ้าพระอาทิตย์ตกตรงนี้นะโอ้โหแจ่มมาก ดูวิวทุกคน อันนี้ทางที่เราเดินมา นู่น โอ เค ไปได้อีกเหรอ ผมไม่ไปแล้วผมหาอยู่แถวนี้ดีกว่า นั่งชิวๆ อึ๊บ นี่นะชิวๆของเรา โอเคครับทุกคน ต้องมานะ ต้องมาสักครั้งนะ แล้วครั้งที่สองจะไม่มาอีกเลย โอเค ถ้าใครดูถึงตรงนี้ก็ขอบคุณที่รับชมกันจนจบเลยนะครับ แล้วก็ รบกวนกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ก็ เจอเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ โอเค ขอบคุณครับ สวยมาก เสียดายไม่มีแดด ซูมให้ดู ปึ๊บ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 